สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT to Talk ใน อี พี ที่ หกสิบเอ็ด ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ วันนี้นะครับอยากจะมาพูดถึงตัวกิจวัตรที่ช่วยให้เราเนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องตัวเลขนะครับ ก็เป็นกิจวัตรที่คิดว่าทำได้ไม่ยากนะครับในชีวิตประจำวันจากหนังสือ อ่า สิบเอ็ด ทักษะนะครับ เปลี่ยนมือใหม่ให้กลายเป็นมืออาชีพนะครับ ในบทนี้เนี่ยเขาแนะนำหกกิจวัตรด้วยกันนะครับ กิจวัตรที่หนึ่งเนี่ยเขาแนะนำว่าให้อ่านพาดหัวข่าว แล้วขยายขอบเขตความสนใจนะครับ อย่างที่ อี พี ที่แล้วได้พูดถึงความสนใจนะครับ หากเรามีความสนใจในเรื่องหนึ่ง เราก็จะมองหรือว่าหาตัวเลขในเรื่องเรื่องนั้นนะครับ ก็คือเขาแนะนำว่าเมื่อเราเนี่ยเห็นพาดหัวข่าวตามสื่อต่างๆนะครับ ต่อให้สนใจหรือว่าไม่สนใจก็ตามเนี่ย ก็ให้เราหมั่นอ่านเนื้อหาดูนะครับ ถ้าเป็นข่าวออนไลน์เนี่ยเขาแนะนำว่าให้อ่าน สองสาม บรรทัดแรกนะครับของบทความอันนั้นนะครับ เมื่อเกิดความสนใจมากขึ้นเนี่ย ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยก็จะไหลผ่านเข้ามาในตาของเราเองนะครับ แล้วถ้ายิ่งจดบันทึกตัวเลขที่เห็นแล้วสะดุดตาได้เนี่ย เราเนี่ยก็อาจจะสามารถนำตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในอนาคตได้นะครับ อันนี้คือกิจวัตรที่หนึ่งนะครับ กิจวัตรที่สองคือใช้ตัวเลขในการขบคิดนะครับ เขาแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับใช้ตัวเลขในการขบคิดอยู่เสมอนะครับ โดยเฉพาะเวลาตั้งคำถามหลังฟังประชุมหรือว่าการนำเสนอโปรเจกต์ต่างๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยทักษะด้านนี้เนี่ยยังมีประโยชน์ในมุมของการโน้มน้าวใจนะครับ คือเวลาที่เรานำเสนอตัวเลขนะครับ การใช้ตัวเลขจำนวนคน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ร้อยล้านบาทเนี่ย การแสดงข้อมูลผ่านตัวเลขเหล่านี้เนี่ย มันจะช่วยให้เนื้อหาที่เรากำลังพูดนะครับ หรือว่านำเสนอเนี่ย น่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผู้รับสารเนี่ยยังจดจำเนื้อหาได้ง่ายอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจวัตรที่เขาแนะนำนะครับ ให้เรามักที่จะใช้ตัวเลขนะครับ ในการขบคิดนะครับ ในการนำเสนอนะครับ ในการพรีเซนต์เป็นต้นนะครับ กิจวัตรที่สามนะครับ คือให้หมั่นตรวจสอบความถูกต้องของตัวเลขนะครับ เขาบอกว่าคนไม่เก่งเรื่องตัวเลขเนี่ยมักไม่ชอบตรวจทานตัวเลขนะครับ จนสุดท้ายกลายเป็นว่าตกม้าตายในจุดที่ไม่ควรพลาดนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้นะครับพบได้บ่อย แม้กระทั่งในฝ่ายที่ทำงานอยู่กับตัวเลขทุกวันอย่างฝ่ายบัญชีนะครับ หรือว่าฝ่ายขายเป็นต้นนะครับ เขาแนะนำว่าหากไม่ต้องการให้เหตุการณ์ เช่นนี้นะครับเกิดขึ้นอีกเนี่ยสิ่งแรกที่ควรทำคือ ฝึกตรวจทานตัวเลขให้เป็นนิสัย นะครับ ซึ่งการตรวจสอบโดยใช้วิธีการคำนวณที่แตกต่างจากครั้งแรกเนี่ยก็จะช่วย เพิ่มพูนทักษะด้านการคิดเชิงตรรกะ รวมถึงยกระดับความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องตัวเลขนั้นไปด้วยในตัวนะครับ อันนี้คือกิจวัตรที่สามถัดมานะครับ คือกิจวัตรที่สี่ เขาแนะนำว่าให้ดูตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจนะครับทุกสัปดาห์ถ้าเป็นไปได้นะครับ เขาแนะนำให้ผ่านตาตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจนะครับทุกสัปดาห์ เพราะว่า ตัวเลขเหล่านี้นะครับเปรียบเสมือนตัวแปรที่ ช่วยให้เข้าใจเศรษฐกิจของประเทศนะครับในภาพรวมนะครับ ตัวเลข จี ดี พี ตัวเลขสถิติงบการเงินนิติบุคคลนะครับ เขาจะประกาศแบบสามเดือนครั้งนะครับ ตัวเลขที่ปรับแก้เป็นประจำทุกเดือนเนี่ยก็มีอยู่แบบ ไม่น้อยนะครับ โดยทุกครั้งที่มีการปรับแก้เนี่ยตัวเลขเหล่านี้จะ ปรากฏให้เห็นตาม ข่าวสารอยู่เสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยการติดตามข่าวสารเพื่อดูตัวเลข ทางเศรษฐกิจนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพื่อดูความเคลื่อนไหวนะครับ อย่างเช่น จี ดี พี นะครับ จะทำให้เกิด ความคิดใหม่นะครับ เกิดการตั้งข้อสงสัยนะครับ ที่อาจจะเป็นประโยชน์ในชีวิตเราก็ได้นะครับ เขายกตัวอย่างเช่น รัฐบาลจะทำอย่างไรนะครับ กับประเด็นเรื่องการเพิ่ม ภาษีของผู้บริโภคแบบนี้เป็นต้นนะครับ กิจวัตรที่ห้านะครับ คือตรวจดูตัวเลขตามวันที่ถูกกำหนดนะครับ เขา ยกตัวอย่างนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในวันที่หนึ่งมกราเนี่ย จำนวนเด็กเกิดใหม่ในปีที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเป็น แปดแสนสี่หมื่น คนนะครับ ก็จะเป็นทุกวันที่หนึ่งนะครับ มันก็จะมีวันบรรลุนิติภาวะนะครับ ประจำปี อ่าอันนี้ก็จะมี หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะครับ หรือ วันเด็กผู้ชายนะครับจำนวนเยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับ สิบสี่จุดเจ็ด ล้านคน วันสูงอายุนะครับจำนวนประชากรที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีนะครับ ก็ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยจะพบว่าตัวเลขเหล่านี้นะครับ เราเนี่ยสามารถ หาอ่านในข่าวต่างๆได้ สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักให้ความสนใจนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมัน ดูตัวเลขนะครับที่มันกำหนดตามวันนะครับเรื่องการเกิดการเสียชีวิตผู้สูงอายุอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำให้ เราเห็นความเคลื่อนไหวนะครับของตัวเลขเหล่านี้ได้นะครับ แล้วก็ กิจวัตรสุดท้ายนะครับคือการศึกษาให้ต่อเนื่องนะครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถ ค้นหาข้อมูลพื้นฐาน ได้นะครับจากหลากหลายแหล่งไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับแต่สำหรับความรู้พื้นฐานที่จดจำได้ยากในการดำเนินชีวิตประจำวันหรือระหว่างการทำงานเนี่ยควรแบ่งเวลาเพื่อศึกษาเรียนรู้โดยเฉพาะนะครับแบบสัปดาห์หนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ยังดีนะครับซึ่งความรู้พื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นแบบ อองค์ประกอบของ จี ดี พี นะครับเป็นยังไงนะครับผลกระทบที่ตลาดเนี่ยมีดอกเบี้ยติดลบนะครับ วิธีการอ่านงบการเงินแบบนี้เป็นต้นนะครับเขาแนะนำว่าให้หมั่นหาความรู้เพิ่มเติมนะครับให้เป็นนิสัย ทักษะการทำความเข้าใจ ตัวเลขเนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับรวมถึง เสียงชื่นชมความสามารถในการทำงานก็จะ พลอยเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหกกิจวัตรนะครับที่ช่วยให้เอ่อเราเนี่ยขัดเกลาทักษะทางด้านตัวเลขได้นั่นเองนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้าครับกับ GREAT to Talk ครับสวัสดีครับ